สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Daily Review by iToolMart นะครับ วันนี้ผมก็มีประแจหกเหลี่ยมนะหรือว่าชุดดอกไขควงหกเหลี่ยมเป็นของ VESSEL นะสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคือ Make in Japan นะครับตัวนี้นะ ก็จะมีรายละเอียดบอกชัดเจนครับภายในตัวก็จะมีมาให้ขนาด สองจุดห้า สาม มิล สี่ มิล และก็ ห้า มิล หก มิลนะครับ ซึ่งความยาวก็อยู่ที่ หกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็รองรับการใช้งานกับไขควงกระแทกนะครับ ขนาด สี่สิบ โวลต์ได้นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะ แล้วตัวนี้ก็เขาบอกว่าทำมาจากเหล็กที่แข็งเป็นพิเศษนะ เราดูด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังตัวนี้ก็มีบอกนะครับ มีการทำตารางเปรียบเทียบกับรุ่นดอกไขควงธรรมดามาให้ด้วยนะ ก็จะมีตัวนี้ความเหนียวนะครับ ความแข็งแรง แล้วก็มีการเคลือบสารกันสนิมมาให้ด้วยนะโอเคครับ ตัวนี้ผมก็ได้เตรียมตัวไขควงกระแทกของ Makita สี่สิบ โวลต์มา ผมจะทดสอบกับตัวน็อตหรือว่าสกรูนะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะ ขนาดไซส์ สี่ มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าตัวเนี้ยจะเสียก่อนหรือว่าตัวนี้จะเสียก่อนนะ เดี๋ยวผมจะจับด้วยปากกานะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ตัวนี้เป็นสกรูนะครับ ขนาด เอ็ม สี่ นะ ใช้ตัวหกเหลี่ยมขนาด สี่ มิลนะครับ อือหือนะครับ ขาดกันเลยทีเดียวนะ ให้ดูกันนะครับ นี่มีรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ไม่ถึงกับว่ากินตัวเนื้อประแจเข้าไปเลยนะครับ มีแค่รอยถลอกของตัวสีนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดอกขนาดใหญ่กันขึ้นมาอีกนะครับ เป็นไซส์นี้ โอเคมาลองกันเลย นี่เป็นงาน ห้า มิลนะครับ มาดูกัน ไม่รู้ว่าสกรูจะหักไปหรือเปล่า หักเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะสกรูไม่ค่อยแข็งก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆดอกของเราแข็งนะครับ นี่ มีรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตัวสว่านก็แรงนะ ดอกก็แข็งนะครับ น็อตหักไปเลยทีเดียวนะครับ จะมีทั้งหมดที่แถมมาในเซตก็ ห้า ตัวนะ ตัวนี้หากใครสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าแอดไลน์ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ iToolMart ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ